สมกวดีสมกวดีนนยาผะาอุนนยานี่อตนดานนาลาใบไปไม่ยาสิลาลใบไปน้องัดีขน้าใส่คลายน้องสีกรจิกรจิม่คลน้องขาข้าอทิตเกิดโลชดาขน้าสียาวกระเพลกระเพลดาเราไม่นอนตูดาขน้าแม่ใส่้านอ้าเจอคลายนองดาบ้านอนเพลดาอีอบาใบเนี่ยขาเดร์หลงขนหนู

เราดิ้งเรื่องขม่ลูกเดเดยวพลอัเดีว่าไ่หมนลูกบอกก้อบอกกอเม่ลูกจะนึเออเตรียไปเลยก็ได้ก็ทำเอาไปกทาจ้างเกยเลยก็ได้จ้างกนได้เออเยอะเออย่เยอะจ้าแล้วส่ที่เดียวยาผู้ผู้หญงผกว่าดเออเเคยเดียมเม่อก่อชอบอมเมือกอนเีเดี๋ยวเราได้เดี๋ยวเราเอามเมื่อกนน่ยนะคะอยเดี๋ยใส่ปลาทองถ่วงคลอยนเี่เราชอบเดี๋ยใส่ปลาทองน็อตถ่วคลยถัจโดนดลซ้ำอ ฉันเล่นหลับตไดอะเล่าดีาเลเขโอ้โหเนี่ยเนี้เพลาเละเล่าทีก่ออยู่เขาเล่าดี่ะโอ้ขาวขันจูโอ้ยหลับตเป่ดีนะนออยาหลับต้น่ยโอ้ข้าขันจูลโอ้อนึกไส้ของว่าโอ้ข้าขันจูโอ้มึงเชือเนี่เด็จะขู่เดวที่โอ้โอ้ขาเนี่ยตนน้หลับตาเป็ละไม่เนอเดจะขู่เดี๋ยจะขู่เนาะเดีจะขู่เยีเออเดี๋ยวใต่โอ้ข้าอ่ะเนาะก็ไปคลอเลยหัว ကျေကေခွေးတိုက်ကေနလုံမောကျေကေလူလန်ကေဘယ်လာလုံလချီနေချင်းဒီနော်အယူလာပန်ဘယ်လာလဲရရာမေကေကေလလုံလုံရာမမငောဘာပဲပြောဒီကေပြပမီသောနေအဖာလတန်ရသဲဒုငါခါချ ayan ညေကေဒီောပြပ चू မီနေနောခေါမီနေယေကေခလုံတော့ခရယမဦးဦးငောဝါသာဘောအနောအနောဒီမှာချက် nó à khà tkhlai à khà kam chát đi chơ khò ja bồ quơ mìn à chà khlai có nọ lại ni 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 mà phải bỏ mẹ nó chơ phải ra mẹ nó thế đi mưng zalo giờ đá bồ và chạy nó thế đi mưng zalo trái khi đúng ni à aty lịch gia yup phà yup xin nó thì hết thải chơ lộn nó đi thế kia yả đúng lịch khi lịch nhà bà la khanh kia lo giờ bây ngần đủ à la thế à đá làm thế sao ô lì ô nhỏ nó thế đi mưng zã về đi đá lộ bẩn lộ gì lộ thì tí thì bẩn lộ VỚI ăn này ăn là ham nó giờ đã giờ lì lì á ra gian giờ lì này giờ giờ ยันลี่ลี่ยาถ้าโน้ียัผาเพื่ออะไรลียอยู่เพราะเด็เด้กผ่าเดั้นได้เ็กเดเหมือนได้เดบาใจเขาไม่อดับเพาะเด้คุ้บ้าเชอไม่ีที่ยาพูดีลีียาสยาแก่อไปป้มเนาะใสนึงเนาะแกเด่าสสพร้อจ้าเจ้สสส่ไลนจันโน้จันโ้ได้วีเอาไว้อเนอ้พี่เด็กเนี่ยวมาจุมมาพร้อมมาถอดใช่ยยนี่น้มาได้ก็ได้ขายครูขายครูเนาะถายไวู้กเนะอานส เาบงกนะบนาเกมาจะปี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 มาคุยเยอะเกปีปีก็ใส่ใช่เนาะใส่หนอนชาเยอะเกเปลูอัดเวอรหนมองชาเยอะเก๋ะนงบัดทอนอะไร่อาจจะจวงล้อม่ทอเล็กนี่ล้อมาน่อชาสีอัหลอไอเป็นทางหล่อไอเถอะกระชวมาใส่ที่้ว่าแมอะอันนเี้ยได้หนึ่งบั้อมนด่าจงดูว่าอันที่ในไปขอแล้วดู അവിടെ ലോകേ വൈ തോന്ന കൊന ലോഗൈ ടാ പോചാടോ നോ നോ ഞമ്മയേ കേസണ കേസണ പോളൈതലാ മമ്മേ പോളൈ തോ ലൈ ലൈ മെ ലൈരിയനെ ചനോ മെ ചനേ തോവാണെ കയയ പോയേക്കേ നോ ഓലം ലൈറോനെ മമ്മേ കേയതയാനെ ഹമ്മൈ മാ പേടേടേ പേടേടേ വീ വീഡിയോ ലേനോ നോ ഈ ബാ ഉമ്മതി ദീസലെ ദിയാ ഓദി ഓയി ഓദി ഓയാ മെമിന കേനേ സിയ ഓദേ കേലി മഷബ ലൈവാ കോ ലൈവ ഹലികോയാ ലാ തദേലാ อปลอมาพูมาวะแสงแกเลกอเลกอมาพูมานาทีหยาเลกอก่อแต่เลกอมานเลกอภาษาอปลิงาเจตาลิหีมาแทไดเกเลกอหน่อยไม่เสียวเลยได้บุนาทีเลกอมาพูมาวะนอมาตไดเลกอเงินนิงาตกามาเลกอดอยเลกอนี่ลิฟลีเกฟลีงานาทีดอยเลยอุปายเลยมาออชาเยเกได้บุอูบาถองเลยบราอิโพดิทีไม่เจซซอถียับจอมบวยเลลอเนอติถิมสานเนบากูนี่ไม่เย คันโลเดบาคุกียับมคันโลกวยเจเดาไาเอาไม่มูพาดีมัมเมนีบ้านบ้านอ้ังเยเว้นนั่นนั่นเจดาเรียดตุซาะดไปช้านูเดบาถาอบ้านต้าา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 จาาาาาาอาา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 าเาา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 กาาาาาามานบาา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 า้าอาาาาาาา